สถานีวิทยุ FM คลื่นเติมใจเรดิโอ 103.25 เมกะเฮิรตซ์ภูมิใจเสนอ รายการนำคนมาเล่ามีข่าวมาคุย สารพันเรื่องเล่าข่าวคนดีคนเด่น ข่าวเศรษฐกิจ การเมือง การศึกษา พร้อมทั้งเรื่องราวประเพณีวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวจังหวัดมหาสารคาม มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อร่วมกันพัฒนาให้เป็นเมืองที่น่าอยู่น่าอาศัย และเป็นเมืองแห่งความสุขอย่างแท้จริง ดำเนินรายการโดยทีมงานสสสำลีรักสุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย
หยิบเอาปัญหาขึ้นมาขีดเขียน เป็นคำร้องเรียนของประชาชน ผู้คนส่วนมากลำบากยากจน
ครับกับสวัสดีมิรักแฟนรายการ นำคนมาเว้ามีข่าวมาคุย มื้อนี้พ่อๆกันครับซาจักหน่อย <laughs> ติดภารกิจเอ้ามื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่4มิถุนายน2564ครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ ออกอากาศอยู่ที่ ค่ายลูกเสือแก้งโคกก้อแคมนะครับตามที่ผมเว้าให้พี่น้องฟังมือว่านมือก้อนนี่ว่ามื้อนี้สิมี ทีมงานนักวิชาการจากปศุสัตว์นะครับ ซึ่งปศุสัตว์อำเภอเมืองปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามเฮา มื้อนี้ทั้งสองท่านนะครับได้มาร่วมรายการแล้ว ขออนุญาต นะครับให้ท่านทั้งสองนี่เอาแนะนำเจ้าของก็แล้วกันครับผม
ครับผมสวัสดีครับ ผมเทิดศักดิ์แสงเขียวครับ กับทีมงานของท่านสสสำลีนะครับ ถือว่าเป็น ผู้ที่ ท่านสสสำลีครับได้ มอบหมายมาพูดคุยกับพี่กับน้องครับมื้อนี้ได้นำ น้องชายเนาะครับ เจ้าหน้าที่ ปศุสัตว์ อำเภอครับอำเภอเมืองมหาสารคามนี่ครับมาให้ความรู้กับพี่กับน้อง บ้านเฮาครับขอแนะนำตัวครับ
ครับ
ครับผมกราบสวัสดีครับ ผม เจ้าหน้าที่จากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองนะครับมงคลชาติมนตรีครับหรือเรียกว่าหมอโอนะครับ
ครับ
เจ้าพนักงานสัตว์บัน ชำนาญงานจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองครับ ก็จะมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เกี่ยวกับสถานการณ์ของ โรคระบาดในตอนนี้นะครับ โดยการนำของท่านอาจารย์ประสาทครับผม
เอานั่นคือเสียงคุณหมอโอเนาะ หมอสัตว์สิ
ครับผม
<laughs> นะครับ
ครับ
โอ้ยคนหนุ่มรูปหล่อเป็นแต่ยังไงพี่น้องเห็นหน้าเห็นตาอยู่ดอกนะครับ คน กำลังไฟทำงานเนาะกำลังขยันขันแข็ง มื้อนี้ครับสามคนเฮานะครับ กาสีเน้นจักน้อยช่วงกลางถึงไปช่วง ปลายรายการกติเว้าเรื่องเกี่ยวกับโรคงัวเนาะ มื้อนี้นั่งตากแดดอยู่ <laughs> แม่นห่มบ่นี่ นะครับแดดฟ้าเนาะอากาศดีครับมืดครึ้มยามกลางเว้นฮ้อนมื้อนี้ ใจจิตใจจ่ออยู่เพราะว่าช่วง1 ชั่วโมงที่แล้วเห็นทางสถานี ปิดนะครับฟังรายการคุณต่อมมาอยู่ว่าโอ้ยขออนุญาตปิดเด้อว่าซั่นว่าเฮ้ย ปิดหอดรายการบ่เนาะก็เลยลุ้นไปลุ้นมาอยู่นะครับพอดีทางทีมงานคุณ พงษ์อนันต์ผึ่งน้อยว่าเพิ่นเปิดอยู่เปิดอยู่พะนะว่าเอาเปิดก็เว้าตัวเฮาซั่นดอก <laughs> นะครับเอาในช่วงนี้ท่านสสสำลีรักสุทธินะครับ กลับมาเมื่อวานนี้เนาะ
ครับครับ
กลับมาจากกรุงเทพจากการไปประชุมจุลทสภานะครับผมเว้าสองมือแล้วเป็นวาระสำคัญคือในเรื่องของงบประมาณที่เอามาใส่ในแผ่นดินประเทศไทยเฮานี่ละ 3.1 ล้านล้านบาทนะครับ ปรากฏว่าเมื่อคืนนี่ผ่านแบบใดล่ะผ่านแบบฉลุย <laughs> ภาษาการเมืองภาษากีฬาว่าผ่านฉลุยนะครับ มีตัวเลขอยู่เอากะที่บ่ให้เป็นการเสียเวลาดอกเพราะว่า บางคนว่าเถียงกันหน้าดำหน้าแดงนะครับเถียงกันแล้วก็ผ่านที่เก่านั่นละพะนะว่า
ครับ
<laughs> นะครับเอาพอผ่านกับบ่ได้นะครับมันเป็นภารกิจมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่อง เงินเรื่องทองคัน งบประมาณบ่ผ่านนะครับรัฐบาลก็รับผิดชอบหนึ่งก็ต้องยุบสภา นะครับก็เลยเป็นปัญหาก็เลย ขันแม่นภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นมาออมช่อมกันถึง พรรค ฝ่ายรัฐบาลถึงพรรคฝ่ายค้านนะครับผมเว้าอยู่ตลอดว่าเดี๋ยวนี้บ่ท่านต้องการยุบสภา จะ แก้รัฐธรรมนูญให้เรียบร้อยซะก่อนจังสิพากันยุบว่าจังซั่นนะครับตอนนี้ก็เร่งแก้อยู่นะครับเฮาอาจจะได้ใส่ รัฐธรรมนูญใหม่ นะครับ มีเอาจังซี่นะครับให้แฟนรายการเฮาได้ฟังเพลงจักเพลงนะครับคุณต่อมก็สิตั้งเพลงไว้แล้วล่ะ ช่วงหลังมาก็สิมอบเวทีนี้ให้ทั้งสองท่านนักวิชาการทางด้านปศุสัตว์
ครับผม
นะครับมื้อนี้ให้เวลาอย่างเต็มที่ เอาฟังเสียงเพลงแรกของรายการจากทางสถานีครับผม ครับพี่น้องครับเพลงม่วนๆจากรายการเนาะ ลำน้ำพอง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮามานั่งอยู่ต้นกำเนิดของ ลำห้วยขะข้าง
ครับ
นะครับ <laughs> เอามื้อนี้
ครับ
คือแจ้งให้พี่น้องผู้ฟังได้รับทราบนั่นแหละนะครับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปผมสิโยนเวทีโยนไม้ให้ถึงสองท่านนักวิชาการจากปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามมื้อนี้ล่ะเอาเรียนเชิญคุณเทิดศักดิ์เนาะดำเนินการต่อครับผม
ครับผมพี่น้องบ้านเฮาครับ กับเป็นทีหู้ดีเนาะครับสถานการณ์บ้านเมืองของมื้อนี้เกี่ยวกับโรค Lumpy Skin ครับมันระบาดมาหาบ้านเฮาแล้ว ครับมื้อนี้ก็ได้เชิญนะครับ เจ้าพนักงานสัตว์บ้านของเฮาฮะมาให้ความรู้กับพี่กับน้องครับ หมอโอมานำกันมื้อนี้เนาะก็
ครับผม
เห็นว่าไปเฮ็ดเขตหลายเขตมื้อนี้ นำโตกับบ่ได้ครับ ก็ถือว่า มาให้ความรู้กับพี่กับน้องเนาะครับ เอาบานนี้เรียนถามว่า กรณีที่เฮารักษามันแล้วนี่งัวเฮาเป็น lumpy skin แล้วนี่ เฮาสิต้อง ประคบประหงมแบบใดขั้นตอนวิธีการ สิให้ยาแบบใด ใส่ระยะเวลาจักมือมันจังสิ เข้าสู่ภาวะปกติเนาะอันนี้ให้ โอเป็นคนชี้แจงกับพี่น้องบ้านเฮาเบิ่งว่าสิดูแลสัตว์ป่วยแบบใดครับ
ครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในพื้นที่ เขตใกล้เคียงนะครับโดยเฉพาะในสารคามเฮา ในพื้นที่รับผิดชอบของอำเภอเมืองก็ดี ต่างอำเภอก็ดีนะครับ อย่างที่เพิ่นกล่าวมานะครับอย่างโรค lumpy skin ที่บ้านเฮาเอิ้นว่าจังซั่น ถือว่าเป็นโรคที่มันเกิดขึ้นใหม่อุบัติใหม่เกิดขึ้นในบ้านเฮา ช่วงในประมาณเดือน ที่เห็นในสารคามนี่
กุมภา
ประมาณปลายเดือนกุมภา ที่บางคนอาจจะ ยังบ่ทันละแน่ใจว่ามันเกิดจากหยัง ในสมัยก่อนอาจจะมองว่าเกิดจากการแพร่ยุงแพร่หยังต่างๆมือสองมือก็หายจังซี่ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าบัดนี้มันบ่แม่นแหละครับมันถือว่าเป็นโรคระบาด
อืม ครับ
ที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส
อืม ครับ
โดยมีพาหะนำ
ครับ
ก็คือพวกเหลือบพวกแม
ครับ
งดูดเลือดนะครับ ซึ่งบ้านเฮาเป็นพื้นที่เขตร้อน
ครับ
มันเหมาะที่ พวกแมงต่างๆนี่มันสามารถเจริญเติบโตได้
ครับ
บัดนี้โรคนี้เกิดขึ้นมาแล้ว เลยสร้างมันก็ถือว่าสร้าง ความเสียหายในด้านเศรษฐกิจของการเลี้ยงปศุสัตว์บ้านเฮาเนาะครับ
ครับ
โดยเฉพาะโคกระบือ แต่ว่าที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ เน้นๆก็จะเป็นในโคเนาะครับ ในกระบือจะบ่ค่อยพบเห็น
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นแล้ว คอกใดเกิดแล้ว บางคนบางเจ้าของงัวเนี่ยอาจจะรู้สึก ตื่นตระหนก
ครับ
คือ เห็นจากโซเชียลนะครับ
ครับ
ว่า รูปถ่ายต่างๆที่เพิ่นเอาลงนี่ถือว่ามันรุนแรง
รู้สึกว่าย่านเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็ย่าน
โดยเฉพาะ แม่นครับ โดยเฉพาะ
ครับ
ตกใจครับเพราะว่าเกิดขึ้นหลายนี่คือเป็นหนักๆนี่จะเป็น
ตกใจครับ ครับ
ในลูกงัวนะครับ ลูกโคนี่
ถ้าเกิดมันตายแล้วนี่ สิเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิ ดูแลเฮาสิ
การ
ขอการรักษาขอ เยียวยาจากทางรัฐบาลได้บ่อย่างเงี้ยมีแนวโน้มว่าจั่งใดครับ
แนวทางในการเยียวยาตอนนี้นะครับทางด้าน สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเฮาก็ดี ด้านปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามก็ดีครับก็ ให้ความช่วยเหลือกับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
โดยถ้าเกิดมีการแจ้งเข้ามา
ครับ
ว่าสัตว์ป่วย สัตว์มีอาการ คล้ายๆที่จะเป็นโรคตัวนี้ละ
ครับ
ทางทีมงาน โดยเฉพาะสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามนี่ก็มีทีมงาน
ครับ
ที่ออกไปดูแลพ่อแม่พี่น้องให้ถึงที่ แล้วก็มีการให้คำแนะนำในการ บ่อยากให้วิตกเกินไปนะครับ
ครับครับ
บางตัวนี่เป็นบ่หลาย
ครับ
บ่ถึงกับที่ว่าจะเฮ็ดให้มันตายได้
ครับ
ก็คือเป็นขึ้นมา 4-5 ตุ่ม
ครับ
ตามตัวเนี่ย บาดนี้ร่างกายของสัตว์นี่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อต้านกับเชื้อ
ครับ
บางตัวนี่บ่ได้รักษาก็หายครับบ่ได้ฉีดยาก็หายเอง
ครับ
ก็เลยอยาก แนะนำพ่อแม่พี่น้องพร้อมว่าอย่าไป คิดหลายเกินไป
อย่าวิตกเนาะ
แม่นครับเพราะว่า
อย่าวิตกเกินไปครับ
คือแทรกนิดนึงนะครับช่วงนี้ท่านพ่อพี่น้องบ่ตกใจนี่ มันมีประเด็นมันมีตัวอย่างว่างัวเฮานี่งัวไทบ้านนี่ละ
ครับ
ตายบ้านละโตสองโตเนี่ยลักษณะจั่งซี้ก็เลยสร้างความวิตกกังวล
ครับ
ให้พี่ให้น้องเฮา
ครับ
ครับ
เนาะอันนั้นก็สำคัญ
ตัวนี้ก็คือ
ครับ
ส่วนมากตัวที่ตายนี่จะเป็นในลูกโคนะครับ
ครับ
ในลูกโคตั้งแต่
งัวน้อย
ว่าน้อยและเกิด
แรกเกิดงัวน้อยนะครับตั้งแต่แรกเกิดไปหาประมาณ
ครับ
5-6 เดือนนี่จะถือว่าเป็นช่วงที่อันตราย
ครับ
แต่ว่าผู้ใดที่มีก็ให้อยากให้ระมัดระวัง
ครับก็ขออนุญาตเรียนเสริม
ในการในลูกโคครับ
ทางคุณหมอเพิ่นอีกนิดนึงเนาะครับ พี่น้องบ้านเฮาคันผู้ใดมีงัวที่ว่าตายลงนะครับ ให้ถ่ายรูปไว้เด้อครับพี่น้อง ถ่ายรูปโดยมีผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านน่ะ เฮาเป็นสักขีพยานให้ แต่ก็ไปแจ้งทางปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัด เพื่อขอรับการเยียวยาจากทางรัฐบาล คือทราบมาว่าทางรัฐมนตรีเพิ่น ได้มี คำสั่งเนาะครับให้เยียวยาตาม ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยครับ ถ้าตัวน้อยนี่ก็ ยังขั้นต่ำกับ 6,000 บาทขึ้นไปนะครับจนถึง 20,000 30,000 เนาะครับ อันนี้ก็ถือว่าทางรัฐบาลเพิ่น ให้ความเยียวยาทางเกษตรกรมากครับในส่วนหนึ่งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนครับ
สรุปแล้วว่าผู้ใดงัวตายนี่ให้มีหลักฐานไว้
มีหลักฐานไว้ครับแจ้งไว้ครับ
แจ้งไว้ แล้วก็เอา
แล้วก็ตัวหนึ่งที่ว่าแจ้งไว้ก็อย่าให้มองข้ามนะครับเพราะว่า ก่อนที่เราจะ เลี้ยงงัว
ครับ
คือตัวสำคัญอยากให้พ่อแม่พี่น้อง อยากให้ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ
ครับ
คือตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
เป็นช่วยซอยเฮา
ที่จะยืนยันได้ว่า นายกนายขอ
ครับ
ได้เลี้ยงสัตว์จักตัว
เดี๋ยวนี้ปัญหาบ้านเมืองเฮานี่เรื่อง
ครับ
คันภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่า เลี้ยงตามกระเยิมเนาะ
ครับ
มีเลี้ยงได้ใหญ่มาขายไป
ครับ
แต่ว่าคัน ที่ให้ไปลงทะเบียนกะสิเฝ้าเรื่องว่าเจ้าของนี่ยุ่งยาก โอ้ยเลี้ยงมาแต่พ่อแต่แม่บ่เห็นได้ลงทะเบียน มันบ่เป็นงัวเถื่อนดอกเลี้ยงแล้วเฮาก็ขายได้อยู่
ครับ
คนเฮามักสิคิดว่าจั่งซั้น
ครับ
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็ ประเด็นนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเกิดความตระหนักนะครับมาต้องไปลงทะเบียนไว้
ครับ ครับ
ครับ
ถ้ามันเป็นอย่างมากก็สิได้เยียวยา
ครับ
นะครับ
ที่นี่ขออนุญาตเสริมเรื่องวัคซีนเนาะครับ
แล้วก็ ครับ
เกี่ยวกับโรค lumpy skin นี่นิดนึง เพื่อให้พี่น้องเฮาเบาใจขึ้นครับ ตอนนี้ทางรัฐบาลโดยกรมปศุสัตว์เนาะครับ ได้เอาวัคซีนนี่เข้ามาแล้ว จำนวน 60,000 โดส ครับ ถามว่าเพียงพอบ่มันบ่น่าจะเพียงพอดอกครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะครับ อาจจะเฉลี่ยกันไปตามจุดที่รุนแรงก่อนครับ อันนี้คือเป็นนโยบายของทางรัฐบาลเพิ่น ครับต่อไป คงจะได้รับการ ฉีดวัคซีนให้ครบถ้วน
ใช่
ครับผม
ทุกพื้นที่เนาะครับ
ครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ที่ท่านหัวหน้าเทิดศักดิ์เนาะครับได้กล่าวมาเรื่องวัคซีน ว่าจะเอาเข้ามาเท่าใด เนี่ยก็ตัวลงทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นี่แหละครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งในการยืนยันว่าพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่ใด
เป็นข้อมูล
มีสัตว์เลี้ยงเท่าใดครับเพื่อเป็นข้อมูลในการ
ครับ
ที่จะไปสั่ง วัคซีนเข้ามา
ครับ
ดูแลพ่อแม่พี่น้องให้ครอบคลุมได้ทุกพื้นที่
ครับ
แล้วก็หากคนสงสัย ว่าการลงทะเบียนต้องไปลงไส
ครับ
ให้ไปลงตามพื้นที่ที่เจ้าของเลี้ยงนะครับ
อืม
สมมุติว่า
ต้อง
ไปยื่นเรื่องไสบัดนี้
คนเกิดอยู่ อำเภอแก่ดำ
ครับ
แต่ว่ามาเลี้ยงงัวอยู่อำเภอเมือง
ครับ
ก็ให้ มาลงทะเบียนตามพื้นที่ที่เลี้ยงสัตว์ก็คือให้มาลงที่
อำเภอเมือง
สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองครับ
อืม
คือจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
บ่ท่านมีว่ามีกำหนด
ครับ
ก็คือแบบฟอร์มในการลงทะเบียนในการขึ้นทะเบียนเนี่ย
อืม
ให้ไปขอได้อยู่ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ
ครับ
ทุกอำเภอใกล้ใกล้บ้านนะครับ
ใกล้บ้านครับ
แต่ว่าเวลายื่น นี่ให้ไปยื่น
พื้นที่เลี้ยงสัตว์
พื้นที่ที่เลี้ยงสัตว์ครับ
ครับ
ถึงแม้คนจะเกิดอยู่ต่างจังหวัด
สรุป มีขอถาม
ก็ตามครับ
ง่ายๆนะครับตอบตรงๆว่า สมมติว่าผมนี่เดี๋ยวนี้ละเลี้ยงวัวอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
นะครับปรากฏว่างัว เกิดโรคมาแล้วก็เสียชีวิต
ครับ
ทางราชการนี่สิให้ค่าตอบแทนชดเชยให้บ่ โดยที่เฮาบ่ได้ไปลงทะเบียน นะครับอันนี้ ได้บ่ได้ลงทะเบียนไว้นี่
อันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ว่า น่าจะได้ครับอันนี้โดยสามัญสำนึกของซุมเฮาเนาะครับ
เนาะ ครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นโรคระบาดซึ่งเฮาบ่ได้คือมันเป็นภัยพิบัติชนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ที่มาโดยเฮาบ่ได้ตั้งโตครับ
ครับแต่ว่าตัวนี้ ก็จะเป็นเอกสารยืนยันนะครับในการลงทะเบียน
ครับ
หรือตอนนี้ผู้ใดที่ฟังอยู่ตอนนี้หรือบอกต่อๆกันไป
อืม
ว่าผู้ใดที่บ่ทันลงทะเบียนบ่ทันขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์
ครับ
ครับ
ก็สามารถไปยื่น ยื่นแบบความจำนงเพื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้เพราะว่า
เออ ครับครับครับ
อืม
การที่ ตามกระแสข่าวที่มีมาว่าจะช่วยเหลือนั่นมันจะต้องมีเอกสารแนบเนาะครับ
ครับ
อย่างน้อยก็ต้องมีรูปถ่ายแล้วก็ มี หนังสือยืนยันจากหน่วยงานปศุสัตว์นะครับ
ครับ
ว่าท่านได้เป็นผู้เลี้ยงสัตว์
ครับ จริง
แท้บ่จริงบ่
ครับ
อ๋อครับ
หรือเพิ่งไปซื้อสัตว์มา
อืม
แล้วก็มาบอกว่าเป็นสัตว์เจ้าของจังซี่
ครับ
แม่นบ่ครับ
เออ
แล้วไผจะเป็นผู้ ยืนยันได้ว่าท่านได้เลี้ยง สัตว์แท้บ่จังซี่นะครับ
ครับครับครับโอเคครับ
ก็เลยเป็น จุดหนึ่งที่บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องมองข้าม
ครับ
ในการที่ว่าการขึ้นทะเบียนนี่เป็นเรื่องที่ถามว่ายุ่งยากบ่ก็เพราะ ก็นิดนึงแต่ว่าเอาแบบฟอร์มมาแล้ว
ครับ ครับ
ก็คือให้ ผู้นำชุมชนเซ็นรับรองไปว่าได้เลี้ยงสัตว์ดีๆ
รับรองไป
อืม
ครับ
ฝากกันไปส่งก็ได้ครับ
อืมโอเคครับ
คือ ช่วงนี้ก็คือสถานการณ์โรคระบาดของคนพร้อมเนาะครับบ่แม่นว่าแต่ของสัตว์
ครับ เออ
เฮ้อ
ก็บ่อยากให้ไปร่วมกันหลาย
ครับ
ครับ
ก็ฝากผู้ใหญ่บ้านฝากผู้นำชุมชนไป
ครับ
ผู้ใดได้เข้าไปทางผ่านทางปศุสัตว์ครับผม
โอเค ครับประเด็นการลงทะเบียนก็โอเคเนาะพี่น้องก็คือสิเข้าใจแล้ว
ครับ
ที่นี่เข้ามา ฝากเกี่ยวกับการใส่ตัวยาเนาะกับพี่กับน้องนำ เกี่ยวกับการป้องกัน ยุงเหลือบลิ้น
ครับ
ยุงเหลือบลิ้นแมลงวันครับ ในการ รบกวนสัตว์เลี้ยงเฮานี่เฮาสิหาวิธีการ แบบใดป้องกันกับพี่กับสัตว์เลี้ยงของเฮา ให้โอนี่แนะนำกับพี่กับน้องแหน่จักเบื้องต้นครับ
ครับ ครับการป้องกันเนาะครับการป้องกัน สัตว์พาหะนำโรคก็คือ พวกแมลงดูดเลือดนะครับพวกเหลือบพวกไล่พวกแมงวันเจาะเลือดต่างๆยุงต่างๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ร้านขายยาพวกยาพ่นเนี่ยครับยาพ่นไล่แมลงนี่ถือว่า
ครับ
ขายดีครับ
ขายดี
ครับ
แล้วก็
ขาดตลาดพุ่นละ
การตลาดครับการตลาด
จังใดก็คือ สิ่งที่ผมแนะนำเนาะ ยาที่ไล่แมลงซุมื้อนี่ก็คือสารเคมีครับ
สารเคมีครับ
อืม
สารเคมีจังใดก็คือสารเคมีครับ
อืม
อืม
คือมัน เบิ่งโลดว่ายาแต่ละตัวนี่จะคิวเด้
อืม
เหม็น
จะ
แม่น
คิ้วครับ
คิวเหม็น
เหม็น
ครับครับอืม
คิวครับ บางคนกับปวดหัววินเวียนไปโดยเฉพาะ
อืม
ครับ
ผู้ที่เลี้ยงงัวส่วนมากจะเป็นคนสูงอายุครับ
ครับ
แม่น
เป็นคนที่อายุหลายแม่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่บางที่ไปพ่นไปยังนี่ก็อยากให้
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานี่ละไปเลี้ยง
ปิดมิดชิด ป้องกันตัวเองพร้อมบ่แม่นว่า
ครับ
เฮ็ดแบบ บ่ใส่ถุงมือบ่ใส่
อืม
แมสปิดปากบ่สวมกระชับนะครับ
อืมอืม
อาจจะมี ผลเสียตกค้างมาหาคน
ผลข้างเคียงเนาะผลข้างเคียงได้ครับ
ครับผมผลข้างเคียงแต่ว่าที่เฮ็ดได้ผลตอนนี้หลายๆคอกหลายๆชุมชนที่เพิ่นเฮ็ดจะเป็นน้ำสมุนไพรนะครับ
อืม
น้ำสมุนไพรในที่นี้ก็คือ อันนี้ตามเพิ่นเว้ามานะครับตามผู้เฒ่าที่เพิ่นเคยใช้เพิ่นเว้ามา
ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยใช้ครับ
ก็ขอ นำเสนอ
แช่ต่อครับ
นิดนึงครับแช่ตอนนิดนึงว่าจะเป็นพืชสมุนไพรที่หาได้นำบ้านเฮา
อืม
เพิ่นจะไปต้มนะครับส่วนมากจะบ่ได้หมักคันหมักนี่เทื่อสารมันจะออกมันใช้เวลา
อืม
โดน
โดน
ครับ
อย่างน้อยก็ประมาณ
ครับ
15-20 มื้อจึงจะได้สาร
ครับ
แต่ตอนนี้ที่เพิ่นใส่ก็คือแม่น
ว่าตายก่อนตัวปันนี่
ครับ
ครับก็คือไปต้ม
<laughs>
ต้มนี่จะได้ทันทีเลยครับได้ทันใจเลยก็คือจะมี
อืม ครับ
ใบนาดบ่
ใบหนาด
ใบหนาด
ใบนาด ใบเป้าครับ
ใบเป้า
ใบเป้าบ้านเฮานี่แล้วก็ใบยูคา
ใบยูคา
ลิปตัสนี่ ใบยูคาลิปตัสก็หาได้อยู่กับน้ำบ้านเฮาครับ
ใบหนาดใบเป้าใบยูคา
แม่นครับแล้วก็ตะไคร้หอม
ตะไคร้ ครับ
ตะไคร้หอมนี่จะเป็นตัวไล่ยุงได้ดีครับ
ครับต้มใส่กัน
แต่ว่าต้มใส่กันครับแต่ว่าบ้านเฮาเดี๋ยวนี้
เคี่ยวเอาน้ำเนาะ
อาจจะหายากจักหน่อย
ครับ
เฮาก็หันมาใส่ใบตะไคร้บ้านเฮาก็ได้ครับ
ครับ
ครับครับ
เพราะว่าตะไคร้หอมนี่ คนจะว่ามันกินบ่แซ่บเนาะ
อืมครับครับ ครับ
หรือบ่ค่อยได้กินแม่นครับก็เลยบ่ค่อยปลูกไว้
มันฉุนมันฉุนมันฉุนครับ
คันบ้านใดมีก็ดีครับ
ต้มร่วมกันแล้วก็
ต้มร่วมกันครับ
เอาน้ำมันมาฉีดพ่น
เอาน้ำปล่อยให้เย็นแล้วก็น้ำมาฉีดพ่นตามตัวสัตว์
ครับครับครับ
ครับ
คือที่ผมแนะนำคืออยากให้ฉีดพ่นตอนเช้าก่อนที่จะปล่อยสัตว์ออกคอก
ตอนเช้า
อืม
เพราะว่าหลังจากเขาปล่อยไปบ่ฮู้ว่ามันจะไปเจอหยัง
ครับ
ครับ
ในพื้นที่ที่เขาเลี้ยง
ครับโอเคครับ
ครับ ก็ให้พ่นไว้ครับ
โอ้นี่ของดีเลยนี่พี่น้องบ้านเฮานี่
แล้วก็ตัวอยากเสริมนิดนึงครับ
บ่ใครนี่
ตัวที่เป็น
ครับ
แล้วก็เริ่มตุ้มแตกละ
ครับ
บ้านเฮาเอิ้น
ครับ
ตุ้มมันเริ่มแตกหัวมันเริ่มดำนะ ที่แนะนำอยากให้ใส่สมุนไพรเกื้อนหรือยาพื้นบ้านเฮานี่
ครับ อืม
จะเป็นปูนเคี่ยวหมากเพื่อเฮานะครับ
ปูนเขียวหมาก
อืมปูน
ปูนเคี่ยวหมากที่หาซื้อได้น้ำบ้านเฮา
ครับครับ
แล้วก็ผสมกับเหล้าขาวครับ
ครับ
ที่สูตรที่เห็น ผู้เฒ่าเพิ่นใส่มานี่ได้ผลครับ
ได้ผลครับครับ
หลายๆคอกผมก็ไปแนะนำก็ได้ผลดี
ครับโอเคครับ
ครับ
ผสมเหล้าขาวแล้วก็พอให้เป็น
ครับ อืม
เหนียวๆนี่
ก็เคยแนะนำให้พี่น้องมือสองสามมือก่อนก็แนะนำไปอยู่
แล้วก็ทาตามตุ่มครับ ครับ
ว่าปูนผสมกับเหล้าขาวเนาะครับ
ครับ
อันนี้ก็ขอบคุณครับคุณหมอโอเป็นอย่างยิ่งนะครับ มื้อนี้ก็ได้ความรู้จากการ ใส่ยา
ครับ
สมุนไพรนะครับในการป้องกันแมลงครับ ในส่วนอื่นๆท่านผอ.ศาสตร์มีหยังเสริมอีกครับพี่กำนองบ่ครับ
มาเว้าถึงเรื่องของน้ำยาน้ำวัคซีน มาให้พี่น้องนะครับ ก่อนผมที่ออกมาตอนเที่ยงมื้อนี้นะครับไปร่วมประชุม เรื่องการจัดตลาด เพื่อสุขภาพนะครับกับท่านสส สำลีรักสุทธิเฮานี่ละ นะครับ เอาพี่น้องครับรายการนำคนมาเว้ามีข่าวมาคุยมื้อนี้หลากหลายรสชาตินะครับ หลากหลายรสชาติพี่น้องเฮาก็ ผู้ติดตามก็อาจติ เกิดประโยชน์นะครับมื้อนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับที่จริงแล้วท่านสสสำลีที่เพิ่นสิออกมานำอยู่
อันนั้นครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้ครับเพื่อเพิ่นอันนั้น
อันไหนก่อ
ฝากเบอร์โทรผมไว้ก็ได้ครับ
เอาเบอร์โทรหมอโอเด้อผู้ใดสงสารสงสัย
เพื่อเพิ่นยังสงสัยนะครับ
เอา บอกเลยบอกซะก่อนจึงเขียนไว้ผมที่พอเวลาสิ
ครับผม 081 ครับ
081
059ครับ
059
2937ครับ
2937เอาหมอโอเด้อหมอโอครับพี่น้องครับ
ครับผม อำเภอเมืองครับผมอำเภอเมืองสารคาม
หมอโออยู่ปศุสัตว์อำเภอเมืองสารคามนี่ละ เป่าแห้งบ่ได้เจ้านี่เพิ่นสิได้ยินกันเบอร์โทรนี่ <laughs> มื้อนี้เวลาหมดเวลาครับขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการที่เป็นรายการที่ให้เกิดประโยชน์แก่พี่แก่น้องเฮานะครับมีหยังเฮาซอยกันมื้อนี้ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังรายการทุกท่านครับ
ครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาปัญหาขึ้นมาขีดเขียน เป็นคำร้องเรียนของประชาชน ผู้คนส่วนมากลำบากยากจน ที่สู้อดทน อยู่บนแผ่นดิน